ดวงชะตาของท่านที่เกิดลัคนาราศีตุลประจำปีพุทธศักราช 2565 ปีแห่งการเริ่มต้น ก่อร่างสร้างตัวครั้งใหม่ฟันธงครับ เป็นจังหวะที่ดีของปีนี้ที่คุณที่เกิดในลัคนาราศีตุล ที่จะคิดเริ่มต้นหรือทำอะไรใหม่ๆที่ยิ่งใหญ่อันที่จริงเนี่ย ดวงชะตาของคุณเริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงขยับขยายในทางที่ดีขึ้น ตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมา ใครที่เกิดลัคนาราศีตุลคิด ทำ เริ่มต้นทำไปแล้ว แล้วในสิ่งที่ทำนั้นรู้ทะลุรู้รอบ แล้วมีความชำนาญการมีความหวังความปรารถนามีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จครับ ถ้ายังไม่คิดยังไม่ทำเริ่มตั้งแต่บัดนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะก่อร่างสร้างตัวประสบความสำเร็จได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ เรื่องการเรียนปีนี้นะครับเห็นชัดตั้งแต่ประมาณเดือนพฤศจิกายนของปีที่ผ่านมา จนถึงต้นปีคือมกราคมแล้วยาวๆไปเลยครับ จนถึง7 เมษายน เป็นจุดที่จะรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จในการอ่านเขียนเรียนสอบฟันธง แม่น่าชื่นใจ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการงาน ชาวลัคนาราศีตุลต้องทราบก่อนว่าพื้นฐาน คุณอยากรู้ดวงคุณอย่างละเอียดไหมแบบเจาะลึกเลยตรวจเช็คดวงชะตา ตามข้อมูลที่ขึ้นมาหน้าจอนี้นะครับ QR code หรือเข้าไปที่ Google แล้วพิมพ์คำว่าเบอร์ฟันธง ภาษาไทยแล้วเข้าไปกรอกวันเดือนปีเวลาเกิดเพื่อคำนวณลัคนาราศีเกิดต้องรู้จักลัคนาครับจึงจะดูลึก รู้ลึกรู้จริงต้องแบบฟันธงจากลัคนาราศีเกิดการงานเนี่ยเห็นได้ชัดว่า พื้นเดิมเนี่ยดาวเจ้าเรือนการงานคือพระจันทร์งานที่เกี่ยวข้องกับการบริการงานที่เกี่ยวข้องกับมหาชนงานที่เกี่ยวข้องกับน้ำ ของสวยงามอาหารเสื้อผ้าแพรพรรณต่างๆตั้งแต่ต้นปีรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จมากเอางี้ดีกว่า ตั้งแต่ประมาณเมื่อ ปลายปีที่ผ่านมาจนถึงต้นปีเนี่ยเป็นโอกาสทองของชาวลัคนาราศีตุลในปี 2565 ที่จะรุ่งโรจน์ร่ำรวยรุ่งเรืองฟันธง เป็นจังหวะที่ดีมากครับ ขอให้มีขวัญกำลังใจ และที่สำคัญ ชีวิตของคนเรานั้นล้มได้ก็ต้องลุกได้ อย่าหมดกำลังใจ จะมีมุมที่เปลี่ยนแปลงไปและที่สำคัญบุญกุศลแนวทางต่างๆเนี่ยคุณต้องฟังให้ครบเพราะผมก็เกิดลัคนาราศีนี้แหละ เพราะนั้นการดูดวงให้พวกคุณก็เหมือนดูดวงให้ตัวเองด้วย และที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยมีอะไรผิดพลาดเพราะผมก็ต้องเช็คแล้วเช็คอีกในหลายมุมไม่ประมาทดังนั้นเรื่องการงานให้ดูงี้ครับระวังเรื่องของหุ้นส่วนหลังจาก30มีนาคมไปแล้วเพราะราหูจะมาเล็งดวงชะตาดาวราหูจะมาเล็งดวงชะตาไปปีครึ่ง สิ่งสำคัญสำหรับการทำงานร่วมกับหุ้นส่วนหรือมีหุ้นส่วนคือ MOU ครับข้อตกลง ที่มีรายละเอียด 1-10 อย่างละเอียดเลย เรื่องของการทำงานเรื่องของทุนเรื่องของรายได้การแบ่งผลประโยชน์เจตนารมณ์เป้าหมายอันนี้ต้องชัดคนทั่วไปไม่ค่อยพูดอะไรกันในตอนเริ่มต้นแล้วสุดท้ายพอผมเคยพูดมาตลอดขนมปัง1ชิ้นเนี่ยเวลาไม่มีกินแบ่งกันได้แต่เงิน100 ล้านแบ่งกันยากครับ จงจำประโยคนี้เอาไว้ เพราะผมเป็นคนคิด ฝ่ายบัญชีฝ่ายจัดการต้องตรวจสอบต้องจัดการเด็ดขาดมิฉะนั้นคนที่ทำงานในเชิงการตลาดหรือเชิงการโฆษณาเนี่ยเขาจะไม่มีสมองไปคิดเรื่องรายละเอียดเพราะฉะนั้นคุณที่เกิดในลัคนาราศีตุลคุณต้องหาผู้ช่วยที่ละเอียดรอบคอบมิฉะนั้นจะมีปัญหาไม่ใช่อาจารย์ไทยรุ่งแล้วทำไมไม่ทักว่าให้ระวังอะไรนี่ไงระวังหุ้นส่วน ระวังนิติกรรมสัญญาเอกสารข้อตกลงต่างๆต้องรัดกุม ชัดเจนนะครับ เรื่องของการเงินปีนี้นะครับเป็นปีแห่งการหมดหนี้หมดสินฟันธงครับ โอ้ต้องฟันธงดังๆเลย คุณจะหมดหนี้หมดสิน การหมดหนี้มันเกิดจาก2เหตุ 1มีความปรารถนาตั้งใจจะใช้หนี้ไม่ใช่แปลว่าคุณได้เงินมามากคุณก็เหนียวหนี้มันจะไม่หมดไงไอ้ข้อแรกคุณต้องอยากจะใช้หนี้ก่อน2คุณมีช่องทาง อันเกิดจากหาช่องทาง กับมีโอกาสที่เกิดขึ้นบนท่ามกลางกาลเวลาก็ตอนนี้มันเกิดแล้ว มันเหมือนกับฝนที่ตกลงมา คุณอยากได้น้ำฝนคุณต้องหาภาชนะคุณต้องเตรียมภาชนะใช่ไหม นี่คือความหมายเพราะฉะนั้นดวงชะตาจะมีเกณฑ์ความชัดเจนมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะ หลังวันที่30มีนาคมไปแล้ว นะครับโดยเฉพาะต้นปีถึงเมษายนนะครับและหลัง30มีนาคมไปแล้วเนี่ยเงินทองไหลมาเทมาอันเนี้ยฟันธง คุณรู้ว่าเงินทองไหลมาเทมาแน่นอนเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์มูเนี่ยต้องมีแน่นอนคุณเคยเห็นอาจารย์ไหมเห็นไหมคุณเห็นไหมอะไรเนี่ย นาค เสื้อนี่นาค ปี2565เป็นปีแห่งการแผ่บารมีของพญานาคราชเป็นปีสุดท้ายในรอบ7ปีฟันธงครับ ก็ท่านมาตั้งแต่ปี59ผมก็ไปบวงสรวงเปิดคำชะโนด แล้วก็ประกาศประชาสัมพันธ์ ปีนี้ปี2565ปีสุดท้ายของการแผ่บารมีพญานาคราชแน่นอนตั้งแต่ปลายปี64เนี่ยมันต้องเกิดปรากฏการณ์คนฮือไปไหว้สักการะเป็นไงล่ะปู่อือลือไง ถ้ำนาคาถ้ำนาคีสารพัดเนี่ย แต่จุดเดิมจะกลับมาขลังและมีพลังมาก คือคำชะโนดเมืองทิพย์แห่งพญาศรีสุโธแม่ศรีปทุมมา คือพญามุจรินนคราชที่วัดพระธาตุบังพวน แต่ที่สำคัญเนี่ยลาวผมไปไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันยังปิดประเทศอยู่เนี่ยคือที่พระธาตุหลวงพระธาตุดำเวียงจันทร์ และที่วัดเชียงทองเมืองหลวงพระบางถ้ำติง นะเนี่ยพวกนี้ศักดิ์สิทธิ์หมดเราเข้าไปเนี่ยสัมผัสเลยนะการสัมผัสพญานาคราชท่านมีสมบัติพญานาคราช เราต้องไปอุทิศบุญให้ท่านที่เราเคยสร้างปฏิบัติธรรมให้ท่านสวดมนต์ให้ท่านแล้วใครสัมผัสในพญานาคราชได้อย่างแรกเลยเมื่อเดินเข้าไปในที่ที่ของท่านเนี่ย คือที่ผมได้บอกได้กล่าวไปแล้วทั้งหมดเนี่ยจะมีไอเย็นปรากฏมากระแทกกายเราเหมือนกับเปิดตู้เย็นแล้วไอเย็นนั้นกระแทกตัวเรา นั่นแหละคือคนมีบุญสัมพันธ์ ไม่ใช่ทุกคน แต่ไม่รู้จะไปที่ไหนไปที่องค์พญาวิรูปักโขนคราช บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์วัดเจ้าอามครับมีประดิษฐานให้สักการะและที่สำคัญต้องหารูปเคารพของพญานาคราชมาติดตัวครับ ปีนี้ผมมั่นใจมากเหมือนเมื่อปี59ผมสร้างวิรูปักโขนคราชทรงหยดน้ำรุ่น สมบัติจักรพรรดิ และปีนี้ผมสร้างองค์ พญานาคราชทรงหยดน้ำวิรูปักโขรุ่นสมบัตินาคราชนี่คือมหามงคลครับ เรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับความรักและครอบครัว ชาวลัคนาราศีตุลเนี่ยต้องรู้ว่า มีมุมในเรื่องราวของความรัก ที่คุณมีสิทธิ์พบคู่แท้ฟันธงครับ ใครมีครอบครัวก็จะเป็นครอบครัวมีสุข มีบ้านมีรถยนต์มีหลักฐานที่มั่นคงเอาคนเรามันจะหมดหนี้คนเราจะสร้างฐานะได้ต้องอย่าลืมคนที่ร่วมสร้าง นะครับคือได้ดีเนี่ยนะ ได้เขาบอกถ้าเกิดได้แพรอย่าลืมเสื่อนะได้แพรอย่าลืมเสื่อ เราได้ดีแล้วอย่าลืมสิ่งที่ผ่านมาคนที่ร่วมชีวิตร่วมสร้างได้ดีมีสุขแล้วก็ปันความสุขให้ซึ่งกันและกันและใครที่อยากมีลูกต้นปีตั้งแต่มกราคมถึง8เมษายนมีเกณฑ์ได้ลูกมีบุตรฟันธงครับ เรื่องราวของสุขภาพและอุบัติเหตุระวังการป่วยเจ็บแบบเรื้อรัง ตรวจสุขภาพครับผมแนะนำ check up ร่างกายเป็นอะไรก็รักษาเลยนะครับดูแลตรวจสุขภาพให้ดี ผมเชื่อว่าสิ่งนี้เป็นยันกันป่วยได้ดีที่สุดคือการตรวจสุขภาพแบบ check up อย่างละเอียด ถ้าอยากรู้เรื่องสมองมันจะเป็น stroke ไหมนู่นนี่นั่นไหม MRI วินิจฉัยเรื่องหัวใจ CT สแกน ละเอียด ต้องอย่างนี้ครับ เอาละครับเรื่องของบุญที่เป็นมหามงคลผมแนะนำไปแล้วว่าปีนี้คุณประการแรกมันมีเรื่องของบุญเนี่ยบุญสร้างต้องมี เราสร้างบุญอะไรเนี่ยจะเป็นของเราเราอย่าเอาแต่ความเป็นลูกอีช่างขอคือไปไหนก็ขอไปไหนก็ขอโดยตัวเองไม่ได้สร้างบุญน่ะจะไปขอได้ไงของสิ่งใดที่เราเกิดมีเกิดได้เกิดเป็นมันเกิดจากสองสถานหนึ่งคือบุญสัมพันธ์ บุญที่เราทำไปแล้วร่วมกับเขาทำบุญสัมพันธ์ที่เคยมีมากับสร้างบุญใหม่โบสถ์วัดวิหารเจดีย์ศาลาการประเรียนทำบุญกับเด็กอนาถาคนยากไร้คนพิการพระสงฆ์อาพาธอะไรก็ตามทีนะครับคุณสะดวกใจแบบไหนอยากทำกับพระก็ทำกับพระกับวัดถ้าเสื่อมพระเสื่อมวัดไม่ศรัทธาก็ทำกับคนที่เขาลำบากได้หมดครับเอาตามศรัทธาเลยแล้วผมทำที่ไหนปีนี้หนึ่ง อาคารปฏิบัติธรรมวัดเจ้าอามกำลังเริ่มต้นสร้าง 2. มหาเจดีย์ปุณณสีโลที่วัดมงคลสวัสดิ์จังหวัดชลบุรีภาคตะวันออกซึ่งเป็นภาคแห่งมหามงคลในการเบิกฤกษ์ของประเทศไทย ทิศตะวันออกเป็นการเริ่มต้นที่ดีมีพระเศรษฐีไปประดิษฐานให้สักการะและร่วมบุญบูรณะวัดตั้งแต่สร้างกำแพงรั้วยังไม่มีเลยบูรณะเจดีย์แล้วก็จะสร้างอาคาร ปฏิบัติธรรมใหญ่ๆนะครับเพราะนั้นเนี่ยไปเลยครับเป็นมหามงคลไปกราบพระเศรษฐีนวโกฏหาพระเศรษฐีบูชาติดตัวอันนี้เป็นมงคลวัตถุในสายรวยนะ ราหูจะเล็งดวงชะตา วันที่30มีนาคมเป็นต้นไปปีครึ่ง ดีครับดีก็ได้อะไรก็ได้ขึ้นอยู่กับว่า รากฐานชีวิตคุณสร้างบุญหรือบาปมามากกว่ากัน หลังจาก30มีนาคมราหูเล็งชะตาสปอตไลท์จะฉายมาที่คุณ ดี บุญหนุนรุ่งเรือง ทำชั่วทำเลวบาปซุกซ่อนอยู่มันชัด คนเราจะเป็นไปตามกรรมเมื่อตอนราหูเล็งมาเล็งดวงชะตาไปสักการะเทพราหูทรงครุฑวัดเจ้าอาม ที่สำคัญวันที่30มีนาคมไปร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์นพเคราะห์ในวัดที่เขาจัดพิธีภาคเหนือวัดพระธาตุหริภุญชัยคณะสดือเมืองภาคอีสานวัดสาลอยจังหวัดนครราชสีมาภาคใต้จังหวัดนางพญาจังหวัดนครศรีธรรมราชหาพระเศรษฐีนวโกฏ พญานาคราชทรงหยดน้ำนะครับพระสังฆชัยปิดตามหาลาภนะครับหรือองค์เทพพระราหูเหรียญพระราหูนะครับ มาบูชาติดตัวอีกอย่างหนึ่งนะปากเนี่ยต้องเป็นเรื่องสำคัญในการพูดได้ทรัพย์หรือเสียทรัพย์ใช้สีผึ้ง สุดยอดสีผึ้งตลับแดงเนี่ยเป็นมหามงคล สีปากอธิษฐาน นะครับจะได้เป็นมหามงคลนะครับนี่คือเรื่องราวของชาว ลัคนาราศีตุลอย่าลืมนะครับต้นปีเปลี่ยนปีแล้ว ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงไปมากมายเปลี่ยนเบอร์ใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลไปที่เซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาทั่วประเทศมีเบอร์ฟันธงมงคลราศีแบบเติมเงินตามสะดวกเลยแบบรายเดือนนำด้วย095096เป็นตัวเลขมหามงคลแห่งยุคสมัยนะครับขอให้คุณที่เกิดในลัคนาราศีตุล จงเป็นปีแห่งการเริ่มต้นรุ่งเรืองร่ำรวยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปฟันธงครับ